BESTBOY ว่ะ พุนพินบอยมาฟักเกอร์ พวกกูมาแรงแบบเดินโยกอะทำอะไรก็ได้แต่กูต้องเดินโยกอะไม่ต้องถามหรอกที่มีใครมั่งอะไอสัตว์พวกมึงไม่โคตรงั่งอะพามึงเดินโยกอะโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าและก็โยกหลังกูจะทำให้มึงไม่ผิดหวังแม้กูจะล้มสักกี่ครั้งก็ไม่หวั่นนะใจก็ไม่สั่นนะจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยตอนที่กูอยู่กับห้องเต้บอกเลยมันโคตรเท่กวนอูยังเรียกพี่โจโฉยังเรียกน้องอะและถ้าคำมึงยังไม่พร้อมอะกูแนะนำให้มึงกลับไปฝึกก่อนนะน้องอ่ะเกลียดกูแล้วทำไมมึงต้องไปฟ้องอ่ะพวกกูมีไปกองทัพแม่งเลือดร้อนว่ะสัตว์มึงอย่ามายุ่งดีกว่าถ้ามึงยังไม่เคยอ่านสามก๊ก อ้อและกูบอกไว้เลยว่าเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆกูว่าแบบมึงไม่น่าคบอ้อและที่นี่ สุราษฎร์ธานีกูจะเปลี่ยนให้กลายเป็นสนามลบอย่ามาพูดมากไปกูลิโป้ในร่างไฟมึงไม่ฟังก็ตามใจบัตรซบ ตอนที่กูยืนอยู่ในสมรภูมิทำยังไงได้เพราะพวกกูยังไม่คูตอนนี้กูแรปอยู่ในดงมึงยังไม่ดูเดี๋ยวพวกกูจะทำมันให้ดูอ้อไอสัตว์ไม่ต้องจัดจ้านพูดได้มากตาเดี๋ยวกูลุ่งหน้า สบตาเอามาจากใต้โทรกริ้งเดียวนะพี่กูจัดให้ฮะเสาไซนะพวกกูเด็กใต้พวกกูมากันไกลนะไม่ได้มาใกล้ๆมึงอย่ามาร่อยกันนักแรงเก่งนะโมสู้เด็กก็รอบเด็กก็แทงอ่ะ สมัยนี้ไม่ค่อยไหวเจอหน้าโมมึงเด็กกูทำเป็นชอดไส้ มึงอย่ามาร็อกแลกตะบาวเย็ดแม่เด็กกูเตะไปอันเดอร์กราวมึงอย่ามาซอกแซกอย่ามาวอกแวกอย่ามาวอมแวมแถวบ้านกูนะเอาเลยเดี๋ยวกูยิงฆ่าฮัก ไม่ต้องถามมาแกมาฟักอ่ะกูจะไม่พักเจอมึงที่ไหนและกูยิงมึงไม่นับตอนนี้เลยไหมไอสัตว์ควยเอาไหมครับ กูว่าได้นอนวัดกูว่ามึงได้นอนแน่มึงได้นอนแก้ผ้าไอสัตว์นิสัยสันดานแบบมึงกูบอกไว้เลยว่าแย่มาก ปีนี้ในดงมาแรงใครๆก็พูดว่าเท่มาก หนังหน้ามึงเหมือนส้นตีนกูจะเอาส้นตีนไปลูบหน้า พวกกูมาแรงแบบเดินโยกอะทำอะไรก็ได้แต่กูต้องเดินโยกอะไม่ต้องถามหรอกที่มีใครมั่งอะไอสัตว์พวกมึงไม่โคตรงั่งอะพามึงเดินโยกอะโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าและก็โยกหลังกูจะทำให้มึงไม่ผิดหวังแม้กูจะล้มสักกี่ครั้งก็ไม่หวั่นนะใจก็ไม่สั่นนะจิตใจมึงอยากจะคับแคบใช่ไหมที่รู้ว่าเรื่องของมึงน่ะมันไม่ใช่ตอนนี้น่ะมันไม่ได้กูมากันในดงบอกเลยน่ะมันไม่ง่าย ก็เพราะว่ารอยสักไม่ได้วัดที่คุณค่า ตอนนั้นกูเมาและตอนนี้กูบ้า สัตว์ไม่ต้องถามหรอกว่าสักมาทำไม คุยไม่รู้เรื่องคนแบบมึงไม่เข้าใจ มึงไปวันเว มึงไปยูเทิร์นและไอสัตว์ไม่ต้องกลับมาอีก ถ้าหากกูเจอ กูจะทำเมิน กูจะพูดตรงตรงตาม beat อ่ะ เพื่อนกูภูยะ มึงอยากเผชิญอ่ะ หมัดเดียวกูว่ามึงล่วงร้องอีกอ่ะทำมาปีนเกลียว สัตว์ไอเด็กเวรมึงจะพูดตรงๆไม่เป็นน่ะ ไม่เป็นนะพวกมึงอ่ะ